อันนี้ ใบหม่อนนะครับเอ้ยนี่นะคอยเฮ้ย
โอ้เหี้ย
นี่เชฟต่อเชฟต่อ
มีพริกด้วย เดี๋ยวหลังจะทำให้กินอีก
ทอดใบหม่อนครับ
รับประทานได้
เคยกินแต่ต้ม ใส่ไก่ เออว่ะพี่ต่อมันต้องทีละใบว่ะ หรือว่ายังไงเราต้องกลับเหมือนกลับเนื้อปะ มันจะเออมันกรอบอย่างงี้ว่ะพี่ต่อเอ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 อข้างบนกรอบหรือว่า
ออกแล้ว
เออ
นี่มันได้แล้วนะ คิดว่านะ
ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟเลยนะ ปิดไฟเลย
ได้ดิ
อ่ะลองย้ายเอาเลยเพื่อความมัน โอ้โห
ไม่งาม
เออ เหมือนสาหร่ายเลยอ่ะ
เออสาหร่ายต่อไปลูลีน่าเลย
เฮ้ยสบายลูซิท่า
อืม เดี๋ยวหลังทำอันนี้กินอีกเคยกินเปล่า
เออ ไอ
หมูย่างเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยได้ฉายาแล้วนะ
ว่า
หมูหวานหวานหมูเนี่ย อ่า
เอ
หมูหวานนี่คือมาจากผมเลยนะ
อ ครับ อันนี้คือใบหม่อนทอดกรอบนะครับจาก เชฟต่อ เออ
เดี๋ยวเราซับน้ำมันหน่อย
เออซับเออ เออ
ซับน้ำมันหน่อยรู้เรื่องโอ้โหนี่ดูสีสันเป็นไง
เชฟต่อมาสีสันมาโอ้ย
ว้า ว้า ซับ
อันนี้โอ้โหนี่อันของเก่าใช่ไหมนี่ตำตีนตำตีน แจ่วบองครับ
นี่กินกับส้มตำนี่แจ๋วเลยนะบอกก่อน
เออ แน่นอนครับนี่ครับอ่าเขาสงสัยว่านี่คือ นี่ครับต้นหม่อนนะครับใบหม่อนที่เรามีอยู่นี่บอกคำเดียวเลยกินทั้งปี เหมือนซะเหมือนรสชาติ พี่ต่อมันรสชาติมันคือแบบสาหร่ายเลยเห็นปะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวโรยกินกับส้มตำนี่จ๊าบเลย
เออ
อร่อยนะ
แน่นอนจริงๆส้มตำเนี่ยส้มตำไอ้นี่ตีนไก่บ้านตีนไก่ชนนะฮะตีนไก่ตีบ้านผมนี่แหละครับ เนี่ยตีนไก่ชนเลยมีเดือย